นี่จะโดนเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องปกติตามภาษาคนดังนะก็โดนจับจ้องนะครับในเรื่องของ
โอ้
บูลลี่รูปร่างอะไรเงี้ย คุณเป้ย ปานวาดไปหนึ่งคนนะครับที่ผ่านมาบอกว่าโดนติเรื่องหุ่นมาตลอดแต่เธอบอกงี้จริงๆไม่อยากให้ซีเรียสเอาความสุขกับสุขภาพเป็นหลักดีที่สุดครับ
อ้วนก็โดนคนทักผอมก็โดนคนว่า
เออ
ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขดีที่สุด เอาที่แบบตัวเองสุขภาพแข็งแรงแล้วตัวเองมีความสุขจะอ้วนจะผอมไม่เป็นไรค่ะแคร์ที่ตัวเองมากกว่าดีกว่าตอนนี้ก็ประมาณ 48
โอ้
แต่จริงๆอ่ะลักษณะคือเป้ยถ้าที่ผ่านมาพี่ๆเห็นนะจะอยู่แค่50 เป้ยจะคงไว้ที่50คือหน้าก็จะดูอิ่มไม่ดูแก่เพราะเราก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่อยากให้ดูแบบพอผอมแล้วก็ดูแก่สำหรับเป้ยอะนะเป้ยก็แบบพยายาม
ค่ะ
maintain ให้ได้ดีที่สุดด้วย
ลูกเราทักว่าอะไรนะ
ทำไมแม่ขาเล็กลง
โอ้ โอ้
ทำไมแม่ขาเล็กลงทำไม
เออ
แม่ดูมีโค้งมี shape เขางงเอ้ย
ค่ะ
ทำไมชุดนี้แม่ใส่ดูมี shape เขาไม่รู้หรอกว่าน้ำหนักเราลง
อ๋อ อ่า
แต่เขาว่าเอ้ยทำไมดูเอวแบบอะไรเงี้ยพี่โปรดเป็นคนทัก
เหมือนที่พี่เป้ยเคยบอกว่าน้องโปรดคือเขาจะแบบห่วงแม่มาก
ใช่เขาจะดูตลอด
มาถึงเรื่องสรีระเรื่องการแต่งตัวตลอดเลย
เขาจะสังเกตตลอดเวลาแบบเป้ยทำอะไรหรือแต่งตัวอะไรยังไงเขาจะชอบเป้ยแต่งตัวแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างงี้
ต้องเรียบร้อยแล้วอยู่ตอนนั้นลูก
ไม่เขาไม่ใช่แบบต้องเรียบร้อยหรอก คือพอใส่ขาสั้นแล้วขาใหญ่ไงนางก็จะทัก
อ๋อ
มันดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงชอบแม่ใส่ขายาวมากกว่าอะไรอย่างงี้
เอา อ๋อ
อ่ะพี่เป้ยแต่ว่า
เบาระยะ
นะ
เออ
พี่เป้ย
จะบอกว่าขาแม่กับขาหนูต่างกันเลย
ช่วงนี้ชาวเน็ตก็จะแบบว่าโฟกัสเรื่องความอ้วนความผอมของดาราเยอะก็จะมีแบบคนมาวิจารณ์เยอะอะไรเงี้ยพี่เป้ยกลัว
เออ คนมาเออ เราโดนบ้างไหม
เอาจริงไม่ต้องไปซีเรียสเลย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ